หัตถกรรมจักสานจากไม้ไผ่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์โดยวิสาหกิจชุมชนไผ่วิจักรหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นสืบสานงานหัตถกรรมจักสานจากโบราณมาประยุกต์สร้างลวดลายหลากหลายรูปแบบให้เลือกสรรสามารถเป็นของประดับตกแต่งบ้านใช้ในชีวิตประจำวันหรือออกงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระบุงใส่เงิน ตะกร้า กระจาด ฉลอม โคมไฟ พัด กระเช้าผลไม้ สนใจสั่งซื้อได้ที่วิสาหกิจชุมชนไผ่วิจักรอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกโทร ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า เจ็ด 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 หนึ่ง สาม เพจไผ่วิจักรสนับสนุนโดยจังหวัดพิษณุโลกโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก